สวัสดีค่ะ พบกับแพรและรายการ Food Diary ค่ะ มาที่จังหวัดอยุธยาทั้งทีแพรไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมมาคาเฟ่ในสวนร้านนี้ค่ะ กับร้านต้นมะม่วงคาเฟ่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ ซี พี ด้วยนะคะ เพราะว่าสดสะอาดปลอดภัยค่ะ คือปกติแล้วอะถ้าเราอยู่กรุงเทพเราก็แบบอาจจะแบบได้มานั่งริมน้ำน้อยเนาะพอมาอยู่ที่นี่โอ้โหเราได้แบบว่านั่งกินอาหารอร่อยๆริมแม่น้ำด้วย
ใช่ อยุธยา ค่ะ
มาพูดถึงร้านอาหารกันบ้างค่ะ ร้านนี้ทำไมถึงตั้งชื่อว่าต้นมะม่วงคาเฟ่คะ
ต้นมะม่วงคาเฟ่จริงๆเกิดจากร้านด้านหน้าซึ่งมี location ของร้านเนี่ยเอ่ออยู่บริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ก็คือต้นมะม่วงแล้วพอดีได้ที่ตรงนี้แล้วติดริมแม่น้ำบรรยากาศดีกว่าเราก็เลย move มาตรงนี้
ขอเริ่มที่เมนูนี้เลยดีกว่าค่ะเมนูนี้คือว้าวมาก
ใช่ค่ะ
อันนี้ทำไมจานใหญ่ขนาดนี้คะ
ว้าว ก็อยากทำให้เป็นเซตค่ะเพราะว่าข้าวจานนี้ก็คือเป็นเซตใหญ่ทานได้ประมาณ สามถึงสี่ ท่านเลยทีเดียวจะใช้ข้าวของ ซี พี ด้วยค่ะแล้วก็น้ำพริกจะเป็นสูตรน้ำพริกของทางร้านกุ้งก็จะใหญ่เวลาทอดเนี่ยคือมันก็จะแบบดูยังใหญ่อยู่
คุณผู้ชมดูสิคะ
ค่ะ
ใหญ่มากนะ นี
จริ่งๆตัวเซตจะมีอันนี้เป็นข้าวน้ำพริกเผาเซตกุ้งค่ะแล้วก็จะมีเป็นหมูแดดหมูกรอบด้วยค่ะ
ถัดมาค่ะอีกหนึ่งเมนูกุ้ง กุ้งแช่น้ำปลาที่สำคัญเนี่ยกุ้งแช่น้ำปลาต้องใช้กุ้งที่สดจริงๆเนาะ
กุ้งแช่น้ำปลา ใช่ค่ะถ้าไม่สดมันจะคาวด้วย เมนูนี้นะคะจะเป็นเมนูกุ้งทอดมะนาวนะคะด้านล่างจะเป็นใบคะน้าทอดนะคะซึ่งทานด้วยกันนี่คือเข้ากันมากซอสครีมมะนาวตัวนี้ก็คือเป็นสูตรของทางร้านเลย
แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งเมนูที่แน่นอนว่านักท่องเที่ยวชื่นชอบค่ะ ต้มยำกุ้งนั่นเอ
ต้มยำกุ้งค่ะ
ง ทำไมร้านของเราเนี่ยถึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของทาง ซี พี คะ
มาตรฐานดีค่ะเนื้อกุ้งเนี่ยก็จะเป็นเนื้อที่เด้งอร่อยยอมรับเรื่องความใส่ใจของน้องเซลล์ด้วยแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพจริงๆคือสะอาดมากแล้วคือเปิดกล่องมานี่คือแบบตัวนี้แบบใส น่ากินน่าทานมาก
ก็คือได้ของทั้งแบบทั้งมาตรฐานแล้วก็มีคุณภาพเนาะและที่สำคัญนะคะจัดจำหน่ายโดย
ใช่ค่ะ
Lotus ค่ะแน่นอนว่าสามารถซื้อครบจบได้ในที่เดียวสะดวกมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากเมนูกุ้งเนี่ยก็คือมีอีกหลากหลายเมนูเลยที่เป็นเมนูขึ้นชื่อของที่ร้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ค่ะอันนี้จะเป็นกุ้งเผานะคะซึ่งแน่นอนว่ามาอยุธยาต้องทานกุ้งเผา
อืม
ค่ะน้ำจิ้มเราคือน้ำจิ้มของร้านจริงๆรสเด็ดมากค่ะถัดมาจะเป็นปูเนื้อปูผัดผงกะหรี่นะคะเนื้อปูจะเป็นเนื้อปูแท้ๆเลยค่ะถัดมาจะเป็นหมูสะเต๊ะนะคะหมูสะเต๊ะจะเป็นคุณพ่อของพี่เก๋ทำเองค่ะ
จานนี้โอ้โหจานใหญ่มาก
อ่า ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะสำหรับร้านต้นมะม่วงคาเฟ่ตั้งแต่แรกเลยค่ะก็เราก็ชูตัวนี้ขึ้นมาซึ่งขายดีมาก
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมจะตามแพรมารับประทานอาหารที่ร้านนี้มาได้ที่ไหนยังไงคะ
ค่ะร้านต้นมะม่วงคาเฟ่นะคะ อยู่เส้นที่ขายโรตีสายไหมเยอะๆเลยค่ะ อยู่เลยหน้าโรงพยาบาลอยุธยามา สี่ร้อย เมตรนะคะร้านเปิด สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ปิด สี่ทุ่มค่ะ ร้านหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ ส่วนวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์จะมีดนตรีสดให้ให้ฟังด้วยนะคะใช่
อืม โอ้โหเข้ากับบรรยากาศเลยอะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เก๋มากๆเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
กุ้งตัวใหญ่มากค่ะ รสชาติของกุ้งเนี่ยคือหวานเลยเพราะว่ากุ้งเขาสดมากๆคุณผู้ชม แล้วก็ตัวซอสที่ราดมานะคะ ก็จะรสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ พอกินคู่กับคะน้าที่นำไปทอดเนี่ยคือเข้ากันมากๆข้าวผัดน้ำพริกเผาเซ็ตกุ้งค่ะ คือตัวข้าวผัดน้ำพริกเผานะคะ ไม่ต้องกลัวเลยคือไม่เผ็ดค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าจะมีกลิ่นหอมของน้ำพริกเผา กุ้ง ซี พี Pacific เนี่ยทำเมนูไหนก็อร่อยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นกุ้งที่สดมากๆเลย เวลากุ้งสดๆเนี่ยจะให้รสชาติหวานค่ะ หวานจากตัวกุ้งแท้ๆเลย และที่สำคัญเนี่ยเนื้อสัมผัสก็จะเด้งๆ คุณผู้ชม ตัวใหญ่เต็มๆคำเลยค่ะ ได้เวลากินขนมหวานแล้วค่ะ มีทั้ง Honey Toast นะคะ แล้วก็มีเป็นวาฟเฟิลค่ะ อาหารก็อร่อย ของหวานก็ดี แถมวิวก็สวยที่ร้านต้นมะม่วงคาเฟ่ค่ะ มาเอาใจสายแซ่บกับร้านนี้นะคะ ที่มีเมนูกว่าร้อยเมนูเลยค่ะ ที่สำคัญคุ้มไม่แพงอร่อย ครบรสจบในที่เดียวที่เตี๋ยวกับตำใบพรค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องแพร
สวัสดีค่ะ เราเคยเจอกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาที่สาขาใหม่ใช่ไหมคะที่คลองห้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะน้องแพร
แล้วแพรเห็นคอนเซปต์ที่พี่พรตั้งคือเขียนว่าเราใช้วัตถุดิบดีแต่เราขายราคาไม่แพง
พี่มั่นใจว่าอาหารจะอร่อยได้ต้องมาจากวัตถุดิบที่ดี คือพี่อยากให้ฐานลูกค้ากว้างแล้วก็เหมือนกับคนเข้าถึงง่าย พี่ก็เลยเลือกที่จะใช้ราคาน่ารักน่ารัก อย่างเช่นส้มตำพี่เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทค่ะ
สามสิบห้า บาทของเขาเนี่ยไม่ได้ให้แบบว่าเล็กๆน้อยๆนะ
ใช่
ให้มาเต็มจานเลยค่ะ
ปลาร้าเนี่ยเราใช้สูตรพรีเมียมเลยนะคะ เป็นสูตรโคตรนัว คือถ้าเทียบในตลาดเนี่ยของพี่เนี่ยระดับพรีเมียมค่ะ ตอนนี้นะคะมีเทศกาลคุรุบุตะ festival นะคะ ก็คือมีขาหมูเยอรมันคุรุบุตะ นี่ สองเก้าเก้าน้องแพร พี่ขายแค่สองใช่
สองเก้าเก้าเองเหรอ
เยอรมันคุรุบุตะ คุรุบุตะเนี่ยเขาเลี้ยงมาอย่างดี เขาใช้อาหารดี ดังนั้นเนี่ยหายห่วงเรื่องกลิ่นสาบไม่มีเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และที่สำคัญเนาะเนื้อหมูดำซีพีคุโรบุตะเนี่ยเขาจะมีความนุ่มข้างในค่ะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วยิ่งมาบวกกับกรรมวิธีของทางร้านก็คือหนังก็จะกรอบเลย
ใช่ค่ะ อันนี้หมูย่างจิ้มแจ่วนะคะ แต่ว่าพิเศษตรงเป็น คุรุบุตะค่ะน้ำจิ้มแจ่วของเรานะคะเป็นน้ำจิ้มสายอีสานแต่ว่าอีสานแบบกลมกล่อมค่ะอ่าอันนี้หมูคุรุบุตะกระทะร้อนค่ะอันนี้เป็นสันคอคุรุบุตะค่ะ
แพรสงสัยค่ะพี่พรว่าทำไมพี่พรถึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของทาง ซี พี คะ
ตามคอนเซปต์ของร้านพี่นะคะเราใช้วัตถุดิบดีพรีเมียมแต่แต่ขายไม่แพงใช่ไหมคะอันนี้เป็นวัตถุดิบที่พรีเมียมมากๆค่ะคือแล้วก็ทาง ซี พี เนี่ยน่ารักมาก support วัตถุดิบให้เราส่งตรงเวลาแล้วก็ดูแลลูกค้าได้ดีมากๆ
เมนูอีสานของเรามีอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้เป็น signature ของเราค่ะน้องแพรพระเอกสายตำคือตำหลวงพระบางค่ะเด็ดดวงมากแล้วก็ขายดีมากค่ะยำปลาร้าสามแซ่บค่ะสามแซ่บของเราเนี่ยแซ่บที่หนึ่งก็คือกุ้งค่ะ
ค่ะ
แซ่บที่สองหมูยออุบลค่ะแซ่บที่สามไข่แดงเค็มค่ะอันนี้นะคะเป็นยำสายบัวกุ้งสะดุ้งค่ะคือสายบัวเนี่ยมันจะดูดน้ำนัวของน้ำยำของเราเนี่ยค่ะเข้าไปในสายบัวใช่ไหมคะพอกินปุ๊บน้องแพรต้องชิมค่ะ
ค่ะ อันนี้ตำที่บอกว่า สามสิบห้า บาท
ใช่ค่ะเป็นตำปลาร้าค่ะตำปลาร้าโคตรนัวค่ะสายอีสานเป็นน้ำตกคอหมูย่างค่ะ
คืออะไรเอ่ย ก็พอมาเป็นอาหารไทย
ปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะอันนี้แค่สองหกเก้าเองค่ะสายอาหารตามสั่งก็เป็นกะเพราอันนี้เป็นกะเพราคลุกเนื้อเราใช้เนื้อเกรดเอเลยค่ะไม่เหนียวเลยค่ะอันนี้เป็นเมนูต้มยำปลาช่อนแซ่บลั่นทุ่งค่ะน้องแพร้
โอ
มีแหนมเนืองหนองคายค่ะอันนี้ Delivery ของเราขายดีมากๆเลยค่ะเราร่วมกับ ไลน์ แมน Grab Shopee Food Panda ค่ะทุกค่ายค่ะร่วมเลยแล้วก็ Robinhood ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะตามแพรมากินสามารถมาได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ เอาสาขานี้ก่อน
โอเคค่ะสาขาคลองห้าสามารถมาทานหน้าร้านมันอยู่ที่คลองห้าถนนรังสิตนครนายกนะคะแล้วก็สาขาอื่นก็จะมีคลองสองลำลูกกาค่ะคลองสามธัญญะค่ะคลองสี่ลำลูกกาค่ะแล้วก็มีนบุรีที่ถนนหทัยราษฎร์ค่ะแล้วก็เคหะร่มเกล้าค่ะ
ใครอยากตามแพรมากินอาหารแซ่บๆนะคะ ก็มาได้ที่นี่เลยครบทุกรสที่เดียวที่เตี๋ยวกับตำค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอมาเริ่มกันที่เมนู ซี พี คุโรบุตะเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมอีกหนึ่งเมนูของหมูดำ ซี พี คุโรบุตะค่ะโหคือทั้งสองเมนูนี้นะคะ จะมีรสชาติที่แตกต่างกันเลย ถ้าเป็นเมนูนี้เนี่ยจะเป็นแบบสไตล์อีสาน คุณผู้ชมจะมีรสชาติความแซ่บค่ะ ความเผ็ดนัว แต่ว่าเมนูนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับสเต็กค่ะ แน่นอนว่าเอกลักษณ์ของหมูดำ ซี พี คุโรบุตะเนี่ยมีความนุ่มนะ มีความจุยซี่ค่ะ มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะอืมเนื้อด้านในอะค่ะ มีความนุ่มมากคุณผู้ชมคือแบบนุ่มแบบนุ่มละลายในปากเลยค่ะ แล้วก็ตัวหนังกรอบด้านนอกอะค่ะ มีความกรอบแต่ว่าไม่เหนียวเลย คุณผู้ชมคะบอกได้เลยว่าแซ่บนัวมากๆค่ะ ถ้าตามแพรมาที่ร้านเตี๋ยวกับตำนะคะ บอกได้คำเดียวว่าคุ้มค่ะ เพราะว่าเขาคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพ แต่เขาขายในราคาไม่แพงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของ Food Diary ก็หมดลงแล้วค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ